ผมเนี่ยเดินลงจากรถ อ่าแล้วไปเซอร์ไพรส์พวกมันอยู่อยู่หน้าหน้าร้านเจ้าของโทรมาบอก เอ่อพอดีว่าสักพักเสียงมาเลยเฮ้ยรถพ่อรถพ่อจำได้เลยรถพ่อนี่นี่เอ้ยพ่อดูนี่นี่พ่อดูดิพ่อเด้รถพ่อเด้นี่คันนี้นี่เลื่อนเปิดไฟไว้นี่รถพ่อเด้นี่ โป๊ะแตกเอาซื่อๆนี่ ศูนย์สักพักเขาเดินมาเว้ยเขาเดินออกจากที่เขาไลฟ์สดอะเดินมาเพื่อที่จะมาหาเรา เราก็กำลังจะลงจากรถหันหน้าไปอีกทีหนึ่งพี่เจ้าของแบรนด์กลิ้งลงไปอยู่ตรงตะนอนอยู่ตรงตาข่ายก็คือแบบว่า ข้าแต่แบบว่า ยืนคุยกับเด็กๆเดินแล้วเดินถอยหลังไงไม่ดูไงเดินสะดุดตาข่ายล้มกลิ้งทวนทวนทวนอยู่นั่น แล้วเราก็คือแบบเออจะเปิดตัวลงเท่ๆไม่เท่ละค่าแต่หัว คือมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์มากๆแล้วประเด็นคือ มันเห็นพี่ข้าวโพดล้มลงไปแทนที่มันจะไปดูพี่ข้าวโพดก่อน ทั้งเชือกทั้งตะข่ายพันขามันไม่สนใจมันรีบเดินตู่มาหาผม ขี้ดื้อขี้มึนปะ นี่จะจะเหลาเลยอันอันอันนี้เหลาเลย เหลาเลยเหลาเหลาเจ้าของแบรนด์ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปด้วยกันเข้าไปข้างในด้วยกันพี่ข้าวโพดเปิดประตูขึ้นขึ้นมานั่งหน้ารถคำแรกปิดประตู ดื้อมาก เด็กๆดื้อมากเอามือปาดเหงื่อไปสามที เด็กๆดื้อจริงๆค่ะหมอแจ็คโห เด็กๆคือป่วนมากๆว่าอะไรยังไงเงี้ยรู้แต่ว่าเปิดประตูขึ้นมาคำแรกที่บอกดื้อมาก ถึงวันนี้นะผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมจะไปไลฟ์ที่ไหนเพราะผมก็ตั้งใจจะหายเลยหายไปจากแมปโทรไปรอบแรกโทรไปบอกว่าเอออยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่นี่แล้วครับพ่อเพิ่งแข่งเสร็จครับเนี่ยพรุ่งนี้ผมว่างนะพ่อเขาก็บอกงี้เราก็เลยโทรไปอีกทีหนึ่งเพื่อจะเช็คว่ามันถึงไหนแล้วเออคือก็ไม่ได้จะบอกแต่ว่าปุ๊บมามันยิ้มแปลกๆโทรมาปุ๊บยิ้มเลย แล้วมันก็ทำทรงเราถามเรากลับมาว่าเออ โอเคทำแบบถามว่าเราว่างไหมอยู่ไหน ผมเห็นแล้วว่า เหมือนมันรู้ตอนแรกนะเหมือนมันรู้ว่าผมอะ ไป ตอนแรกเราคิดเอ้ยเป็นเพราะว่าเราสตาร์ทรถไว้หรือเปล่าวะ มันเลยแบบ คือมันเป็นรถตู้เอาผาดที่เคยไปส่งคันเดิม แต่ว่าตอนนั้นมันเป็นป้ายแดงแต่ตอนนี้มันเป็นมันเป็นมันเปลี่ยนป้ายแล้วมันมาเป็นป้ายประมูลแทนแล้วซึ่งเราก็คิดว่ามันคงไม่จำทะเบียนหรอก ไม่น่าใช่ก็เลยมานั่งคิดไปคิดมาเอ๊ะมันเป็นยังไงวะ สักพัก อันนี้เหลาเลยแล้วกันนะเรื่องของเรื่องที่มันรู้ว่าผมอ่ะจะไปไลฟ์สดกับมันเพราะว่า บอสนัท น้องบอสนัทน้องเชลซีโทรมา บอกว่า หมอ เนี่ย พวกไอเต้เนี่ย มันอยากมันอยากมาดูบอล เราก็เลยอ๋อ ปี เก็บความลับมาบักโดนโป๊ะแตก ผมลงทุนนะลงทุนที่จะไม่ไลฟ์สดสองวันผมไลฟ์สดสองวันทุกคนเชื่อไหม ผมได้ของขวัญวันละสองสามร้อยนะ ผมไม่ไลฟ์สองวันเนี่ยผมลง